ซุปตาสาวเล่าพระเอกมาจีบที่ไม่ยอมให้เบอร์เพราะซื้อมาแพง อีกหนึ่งคู่รักบันเทิงที่เปิดตัวใช้สถานะแฟนกันมานานเกือบจะ 6 ปีแล้วสำหรับความรักของนางเอกลูกครึ่งสาวใหม่ดาวิกา และพระเอกหนุ่มเต๋อ-ฉันทวิชช์ ซึ่งทั้งคู่มีโมเมนต์หวานๆออกสื่อถึงวันสำคัญทุกเทศกาลกันตลอดล่าสุดใหม่ดาวิกาได้เปิดใจเล่าในรายการความสัมพันธ์ 101 ของพี่ชาบันทึกของตุ๊ดซึ่งบางช่วงบางตอนใหม่ได้ย้อนเล่ากลับไปว่าในวันที่หนุ่มเต๋อเข้ามาจีบมาขอเบอร์ แต่เธอกลับปฏิเสธไปเพราะว่าใหม่บอกว่าก่อนจะมาคบเต๋อครองตัวเป็นโสดมานานกว่า 4 ปี ซึ่งเจอกันครั้งแรกที่กองถ่ายละครชายไม่จริงหญิงแท้ จู่ๆฝ่ายชายทัก DM มาขอไลน์และขอเบอร์ แต่ใหม่เลือกที่จะปฏิเสธไม่ให้เบอร์ เพราะเบอร์ของเธอนั้นเป็นเบอร์สวย เบอร์มงคลมีราคาแพงถึง 1.5 แสนบาท เลยไม่ให้ เพราะหากคุยกันแล้วไปต่อไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเบอร์ ซื้อเบอร์ใหม่อีก ใหม่ยอมรับว่าเป็นโรคจิตไม่ชอบให้เบอร์ใคร ตอนนั้นก็เลยให้ไลน์ไปและคุยกัน